หนังสือเสียงชุดนวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ล่องไพร น้อยอินทนนท์ประพันธ์ ลุงทีอ่าน ตอนข้อตกลง ข้างหลังเขาออกไปร้อยเอกเรืองหน้าซีดอิดโรยและเคร่งขรึมเหมือนเต็มไปด้วยความครุ่นคิดและปราศจากอิสรภาพมานานก้าวตามมาช้าๆทันใดที่สายตาแลศพข้าพเจ้ากับตาเกิ้ลก็สะดุ้งขึ้นทั้งตัวสีหน้าเต็มไปด้วยความตื่นเต้นรีบก้าวเข้ามาหาโดยเร็วจับมือข้าพเจ้าแน่น ตกลงเขาก็ไม่ได้หลอกผมคุณกับตาเกิ้ลยังมีชีวิตอยู่จริงๆแหละสวยมณีได้ฟังก็หัวเราะเบาๆ ที่ไหนมีเมียวดีที่นั่นไม่มีการหลอกลวงไม่มีการโป้ปดมดเท็จไม่มีขี้ช่อตอแหลหรือลักเล็กขโมยน้อย ที่ไหนมีเมียวดีที่นั่นเต็มไปด้วยสัจจะดีละ คุณได้พบกันแล้วเชิญพักผ่อนให้เป็นที่สบายเถอะถือว่าที่นี่เป็นเหมือนบ้านอีกแห่งหนึ่งของคุณต้องการอะไรบอกฟ้าห้ามได้ฉันจะมาฟังการตกลงใจของคุณอีกครั้ง ต่อจากนั้นร่างอันสูงแสงเทียนและเงาที่ก้าวลับออกจากประตูหลังไปอย่างเงียบๆและแผ่วเบาเหมือนตอนเข้ามาพร้อมด้วยฟ้าห้ามหัวหน้าบ้านคนนั้น ติดตามไปอย่างเชื่องช้าเต็มไปด้วยคารวะและเชื่อฟังร้อยเอกเรืองมองตามหลังชายทั้งสองไปอย่างดุดันแล้วก็หันมาหาข้าพเจ้าถามด้วยเสียงอันร้อนรนว่าอิตาชีปะขาวนั่นพูดอะไรกับคุณบ้างคุณศักดิ์ข้าพเจ้า ก็อย่างเดียวกันกับที่แกคงจะพูดกับคุณนั่นแหละเมียวดีกับไอ้งาดำร้อยเอกเรืองทวนคำอย่างเลื่อนลอย เมียวดีกับไอ้งาดำเมียวดีคนสวยที่สุดที่ผมเคยเห็นในชีวิตเมียวดีที่ทำให้ผมต้องคิดตามมาถึงที่นี่เมียวดีที่ผมฝันถึงเวลาหลับและเวลาตื่นเมียวดีที่ผมแลเห็นทั้งในเวลากลางคืนและกลางวันแต่มันจะเป็นไปได้อย่างไรกันคุณศักดิ์พระสอูผู้องอาจซื่อสัตย์และคนนำทางที่ดีที่สุดของผมจะไปคิดฆ่าเมียวดีอิตาชีปะขาวนั่นเลอะแน่ เรื่องของแกเป็นนิยายสมัยไหนก็ไม่รู้เลอะเทอะทำนองเดียวกับที่บวชเป็นพระธุดงค์ถือศีลกินเพลโปรดสัตว์ทั่วไปในป่าจู่ๆก็สึกออกมาเป็นหมอผีอยู่ที่นี่ถ้าสติแกไม่ดีตั้งแต่ยังเป็นพระธุดงค์ห้ามไม่ให้เราตามล่าไอ้เกคราวนี้ยังจะออกอาการหนักขึ้นอีกหลายเท่า ไม่งั้นจะมาขอร้องให้เรา ช่วยล่าไอ้งาดำได้อย่างไรเรื่องเหลวไหลทั้งนั้นอะไรอะไรเหมือนกับฝันร้ายนอกจากเมียวดี เสียงที่พูดเหมือนคนกำลังอยู่ในอาการละเมอเพ้อพก ในตาทั้งคู่แดงก่ำราวกับว่าไม่ได้นอนมาตลอดคืนตลอดวันข้าพเจ้าพาเขาไปนั่งลงที่ม้าหินตัวนั้นแล้วก็บีบมือตอบเบาๆมือนั้นร้อนเผาเหมือนคนที่ไข้กำลังขึ้นสูงข้าพเจ้าพูดปลอบโยนว่ามันเหมือนฝันร้ายทั้งนั้นแหละคุณเรืองนับแต่เราเจอเมียวดีเป็นต้นมาร้อยเอกเรืองเงยหน้าอันแดงก่ำขึ้นดูหน้าข้าพเจ้าอย่างขัดใจเปล่าทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนฝันร้ายและเป็นฝันร้ายแต่ไม่ใช่เมียวดีเขาเป็นคนเดียวและสิ่งเดียวที่เป็นความจริงข้าพเจ้า งั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ควรจะจริงด้วยไอ้งาดำพระสอูและสวยมณีตลอดจนเรื่องที่แกเล่าอย่าไปเชื่ออิตาชิปะขาวคนนั้นร้อยเอกเรืองค้านดุดันผมแน่ใจเหลือเกินว่ามันเป็นเทพนิยายและการมาอยู่ที่นี่ของแกไม่ใช่อะไรอื่นไกลนอกจากความโลภในสมบัติที่เมียวดีมีทุกสิ่งทุกอย่างที่แกกระทำลงไปเพื่อเพชรนินจินดาที่เมียวดีครอบครองอยู่ทั้งสิ้นผมต้องการพบกับเมียวดีเพื่อพูดกันถึงเรื่องนี้ให้เด็ดขาดลงไปถ้าสวยมณีปรารถนาดีจริงก็คงจะจัดการได้เปล่าเลยเขาไม่ยอมแม้แต่จะให้ผมได้เห็นหน้าเมียวดีข้าพเจ้างั้นอะไรทำให้คุณเรืองแน่ใจว่าในโลกนี้ยังมีเมียวดีอยู่ ร้อยเอกเรืองยกมือชี้ไปที่ภาชนะใส่น้ำบนโต๊ะกลางห้องพึมพำด้วยเสียงแหบๆว่า ไอ้นั่นและเสียงร้องเพลงของเขาอย่างที่เราได้ยินกันในวันที่แรกพบและได้ยินต่อมาอยู่เนืองนิด จากอ่างน้ำนั้นผมได้เห็นเมียวดีอย่างใกล้ชิด ฟันเล็กๆที่ขาวสะอาดระหว่างริมฝีปากจิ้มลิ้มคู่นั้น มีกี่ซี่ขนตาที่อ่อนช้อยเป็นม่านบังตาที่หลบด้วยความเอียงอายนั้นมีกี่เส้น และเห็นหมดแล้วก็อันตรธานไปทิ้งแต่ความว่างเปล่าเยือกเย็นไว้ภายหลังเหมือนอยู่คนละโลกโธ่เมียวดีเสียงของร้อยเอกเรืองเปลี่ยนไปเป็นโศกเศร้าสั่นเครือและแผ่วเบาลงทุกทีสีหน้าแดงก่ำหนักขึ้นเมื่อข้าพเจ้าประคองให้นอนลงกับพื้นและหนุนย่ามหลังก็หลับตาพึมพำเรียกเมียวดีไม่ขาดปากจนตะเกิลอดถอนใจยาวไม่ได้แกแอบเข้าไปใกล้ๆข้าพเจ้าแล้วกระซิบว่าไปเสียแล้วนายนายทหารคนดีของเรานะ่ะไม่ผีป่าเข้าสิงเมียวดีก็กินตับ อย่าอึ้งไปตาเกิ้ล คุณเรืองกำลังเป็นไข้กระเป๋ายาอยู่ไหนในชามอ่างบนโต๊ะนั่นแน่นายตาเกิ้ลถอนใจพลางโคลงศีรษะพลาง ไฮ้เมียวดีคนสวยเมียวดียอดยาใจแกหันไปงุ่มง่ามอยู่กับย่ามซึ่งหัวหน้าทิ้งไว้ให้ที่มุมห้องสักครู่ใหญ่ๆก็หยิบกล่องไอโซซินส่งให้ข้าพเจ้าเราให้ยาปฐมพยาบาลกันอยู่จนกระทั่งเขาหลับไปข้าพเจ้าเที่ยวป่ามานานและมากพอที่จะรู้ว่าอาการของร้อยเอกเรืองมิได้มากไปกว่ามาลาเรียตามธรรมดาแต่เมื่อเวลาล่วงไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงร้อยเอกเรืองตื่นขึ้นกระสับกระส่ายจนตัวรู้สึกร้อนราวกับเปลวไฟและอาเจียนเป็นโลหิตสีดำออกมาไม่ขาดระยะก็อดวิตกไม่ได้กำลังจะให้ตะเกิ้ลออกไปเรียกฟ้าห้ามเข้ามานั่นเองก็พอดีแสงไฟสว่างขึ้นรำไรขึ้นทางประตูหลังพร้อมด้วยกลิ่นกำยานควันเทียนและส่งเสียงเล็กๆไพเราะเหมือนระฆังเงินซึ่งข้าพเจ้าจำได้แม้ยังไม่หันหน้าไปดูว่าเป็นสวยมณี <laughs> ฉันรู้ตั้งแต่เห็นสีหน้าเมื่อตอนกลางวันแล้วว่าเพื่อนของคุณไม่สบายอาการไม่สู้ดีนักไข้น้ำดำอย่างนี้ ไม่มียาสมัยใหม่ขนานใดรักษาได้นอกจากสมุนไพรพื้นเมือง แต่ไม่ต้องตกใจฉันพอจะช่วยได้ สวยมณีนั่งลงใช้มือข้างหนึ่งเปิดเปลือกตาร้อยเอกเรืองขึ้นดูแล้วก็ถอนใจเฮ้ยยังทันเวลาแต่ว่าว่าจะหายเป็นปกติก็คงจะหลายวัน เพื่อนของคุณออกจะหัวรั้นอยู่สักหน่อยถ้าปล่อยให้ฉันรักษาอาการก็จะไม่กำเริบถึงขั้นนี้ ทุกวินาทีที่ล่วงไปหมายถึงเสียโลหิตกำลังและชีวิตก็มีแต่ใกล้อวสานสวยมณีหยิบผงสีมนมนจากถุงที่เหน็บไว้กับใต้เคียนพุงละลายน้ำแล้วก็กรอกเข้าไปในปากของชายคนเจ็บสักครู่เขาก็หยุดกระสับกระส่ายอาการถอนใจสม่ำเสมอและหลับปุ๋ยต่อไปเป็นปกติสวยมณีลุกขึ้นมานั่งที่ม้าหินพลางก็เงยหน้าขึ้นดูข้าพเจ้าบอกว่าไม่มีอะไรที่คุณจะต้องวิตกตื่นขึ้นคราวนี้ก็หายกำลังวังชาที่สูญเสียไปนั้นจะทำให้ต้องพักฝืนไปอีกหลายวันขณะเดียวกันเวลาเราก็เหลือน้อยเต็มที ศัตรูของเมียวดีและชาวเขาชาวดอยผู้รักสงบที่นี่ใกล้เข้ามาไอ้งาดำเท่านั้นจะป้องกันการนองเลือดได้ข้าพเจ้ามองดูร้อยเอกเรืองซึ่งนอนสงบอยู่ด้วยความอัดอั้นตันใจเมื่อไม่มีคู่คิดคู่ปรึกษานอกจากตาเกิ้ลซึ่งคอยแต่ว่าอะไรว่าตามกันท่าเดียวก็เป็นธรรมดาอยู่เองที่ข้าพเจ้าจะตัดสินใจแต่ลำพังข้าพเจ้าตอบสวยมณีว่าผมมาถึงที่นี่ครั้งนี้มิได้มีความรู้สึกสักนิดเดียวถึงข้อวิวาทบาดหมางและการแข่งแย่งแข่งดีระหว่างเมียวดีกับพระสอู ผมไม่มีความรู้เลยถึงภาวะที่เป็นอยู่ระหว่างพวกชาวเขาทั่วไปผมไม่มีความปรารถนาที่จะเข้าไปแทรกแซงเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวของใครทั้งนั้นต้องการอยู่แต่อย่างเดียวก็แต่จะได้เจอไอ้งาดำซึ่งถ้ามีจริงก็นับว่าเป็นความมหัศจรรย์ของโลกและโดยจริงใจไม่ปรารถนาจะทำลายด้วยซ้ำไปพยายามจับเป็นได้ก็ตั้งใจว่าจะจับเป็น คุณยังสงสัยอีกหรือว่า เรื่องราวของไอ้งาดำเป็นความเพ้อฝัน เป็นความเล่าลือที่โจทย์ขานกันด้วยความหลงเชื่องมงายหรือนิยายสำหรับเล่าให้เด็กฟังมานี่แน่คุณเข้ามาทั้งสองคนนั่นแหละสวยมณีตรงเข้าไปที่ภาชนะใส่น้ำบนโต๊ะตัวนั้นอีกทำพิธีอย่างคราวแรกแล้วก็ถอยออกมาเพื่อให้ข้าพเจ้ากับตาเกิ้ลมีโอกาสเข้าไปพิจารณาโดยใกล้ชิดพลางร้องว่าดูสิดูให้ดีข้าพเจ้าและตาเกิ้ลก้มดูเหนือภาชนะนั้นด้วยความรู้สึกเคร่งเครียดแทบกลั้นใจและทำนองเดียวกันกับคราวแรกที่แลเห็นภาพพระสอูร่างอันมหึมาของพญาคชสารตัวหนึ่งปรากฏรำไรอยู่ในท่ามกลางท้องทุ่งสีเขียวและสั่นพล่าต่อมาก็ค่อยชัดขึ้นและชัดขึ้นจนสังเกตเห็นศีรษะซึ่งใหญ่กว่าขอบกระด้ง พร้อมด้วยหูซึ่งดูเหมือนจะกว้างเท่าใบตาล งวงอันใหญ่ม้วนหญ้าใส่ปากและงาที่ลากดินข้างหนึ่งหักปลาย ไม่มีช้างตัวใด ไม่ว่าจะเป็นช้างบ้านหรือช้างป่าที่ข้าพเจ้าเคยเห็นมาจะใหญ่เท่ามันไม่มีงาของช้างใดที่ข้าพเจ้าเคยพบในเมืองไทยจะใหญ่และยาวเท่าคู่นั้นถึงกระนั้นก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้ข้าพเจ้าถึงตะลึงงันรู้สึกหัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมานอกทรวงอกเท่ากับสีงาของมันงาของช้างตัวนั้นดำเป็นมันเหมือนสีนิลที่ยังไม่ได้เจียระไนท่ามกลางความคิดที่สับสนโอลหม่านข้าพเจ้าได้ยินสวยมณีเอ่ยขึ้นว่าหลังจากผ่านกับคุณที่ป่าล่างก่อนถูกน้ำป่าซัดไปออกบึงใหญ่ไอ้งาดำก็หากินเรื่อยไปตามถิ่นเก่าของมันจนเข้ามาถึงที่นั่นหุบเขานั้นอยู่ห่างจากที่นี่ไปไม่กี่กิโลเมตรเกือบกึ่งกลางระหว่างเรากับที่พักของพระสอู ขณะนี้เขาระแคะระคายแล้วเหมือนกันถึงที่อยู่ของมันและคงจะพยายามติดรอยไปในวันพรุ่งนี้คุณเห็นหรือยังว่าเราไม่มีเวลาเหลือเพียงพอที่จะเสียไปเลยถ้าหากจะให้ถึงไอ้งาดำก่อนพระสอูคุณจะต้องไม่ลืมไปด้วยว่าการทำงานของคุณคราวนี้ ไม่ใช่คุณแข่งกับเวลาอย่างเดียวหากคู่แข่งของคุณเป็นพรานที่ชำนาญภูมิประเทศกว่า กล้าตายใจเหี้ยมและมีไหวพริบฉลาดรอบคอบอีกด้วยข้าพเจ้ามองดูสวยมณีอย่างคนใจลอยและไม่มีหนทางเลือกเลยพลางเอ่ยด้วยเสียงเรียบๆว่าถ้ามันเป็นความจำเป็นอย่างท่านว่าถ้าการได้ไอ้งาดำจะทำให้เมียวดีครองแคว้นนี้ต่อไปได้ด้วยความสงบสุขและระงับการนองเลือดระหว่างพวกที่ฝักใฝ่ในเธอฝ่ายหนึ่งกับพระสอูฝ่ายหนึ่งผมข้อตกลงโดยไม่ปรารถนาสินจ้างรางวัลอะไรเงื่อนไขที่อยากจะทราบก็อยู่ที่ว่างาของไอ้งาดำจะเป็นของใครสวยมณีข้อนั้นสำคัญสำหรับคุณยิ่งไปกว่าเพชรนินจินดาที่เมียวดีจะให้เป็นการตอบแทนอย่างเป็นที่พอใจเทียวหรือข้าพเจ้าครับสำคัญกว่าเพราะสำหรับผมเพชรนินจินดาหรือเงินทองจะมีประโยชน์ก็ในเวลาที่ต้องการขึ้นมาเท่านั้นและความต้องการของผมจากชีวิตนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเสียด้วย นอกจากการท่องเที่ยวไปในที่ใหม่ๆผจญภัยใหม่ๆแล้วก็เก็บเขาเก็บหัวเก็บงาบันทึกไว้สำหรับเป็นเครื่องทรงจำรำลึกในวัยชราอย่างเดียว สวยมณีฟังแล้วก็ถอนใจหันไปมองตาเกิ้ลถามด้วยอมยิ้มว่า <laughs> ดีละ แล้วเราล่ะ ตาเกิ้ลถอนใจ ตาเกิ้ลเองก็ไม่ต้องการอะไรมากมายเหมือนกันนอกจากยายยิ่งมากเท่าไรยิ่งดีเท่านั้นแต่ท่านมาถามตาเกิ้ลให้กลุ้มใจถามนายดีกว่าสวยมณีดีละข้อนั้นฉันตกลงกับคุณแทนเมียวดีก็ได้ภายหลังที่พิธีฉลองเป็นทางการประกาศให้คนทั่วไปรู้ว่าไอ้งาดำเป็นกรรมสิทธิ์ของเมียวดี แล้วคุณจะได้รับงาคู่นั้นในฐานะเป็นของขวัญจากเมียวดีที่นี้พอใจคุณหรือยังมีอะไรอีกบ้างที่คุณต้องการ ข้าพเจ้าเงื่อนไขข้อสองก็คือ การพบระหว่างคุณเรืองเพื่อนของผมกับเมียวดีสวยมณีฉันบอกคุณแล้วอย่างไรว่าเมียวดีจะยอมพบใครต่อใครก็ต่อเมื่อแน่ใจว่าได้หรือไม่ได้ไอ้งาดำแล้ว ข้าพเจ้า นั่นไม่ใช่คำตอบที่ผมต้องการทราบ ท่านรู้ดีว่าความปรารถนาข้อเดียวของคุณเรืองอยู่ในการพบกับเมียวดีและความปรารถนาของเขานั่นเองที่ชักนำให้ผมมาถึงที่นี่ด้วยสวยมณีนิ่งอึ้งอยู่ครู่ใหญ่ๆในที่สุดก็ถอนใจอย่างยอมจำนน เฮ้ยตกลงเพื่อนของคุณจะได้พบกับเมียวดีในทันทีที่ไอ้งาดำมา ข้าพเจ้า เงื่อนไขข้อต่อไปผมต้องการคนที่ชำนาญป่าของที่นี่เป็นผู้นำทาง สวยมณีหัวเราะ <laughs> อ๋อแน่ละข้อนี้ฉันจะจัดการให้อย่างไม่จำกัดจำนวนทีเดียว ฉันจะให้ฟ้าห้าม หัวหน้าบ้านนี้เกณฑ์หัวหน้าบ้านหรือพรานที่ดีที่สุดของเราไปกับคุณให้พอแก่ความต้องการของคุณพรานและคนนำทางอื่นไม่จำเป็นฟ้าห้ามคนเดียวก็พอการล่าช้างไม่ใช่การไล่ราวหรือต้อนช้างเข้าพเนียดตามที่ท่านเข้าใจมากคนก็จะทำให้เกิดกังวลเปล่าๆสวยมณีงั้นเอาฟ้าห้ามไปคนเดียวตามความต้องการของคุณฉันไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เลยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ใช่หน้าที่ของฉันเมื่อบวชเป็นพระธุดงค์ถึงจะสึกออกมาเป็นฆราวาสแล้วก็ไม่สนใจข้าพเจ้าขอให้ผมถามหน่อยว่าอะไรมาทำให้ท่านเปลี่ยนใจในอวสานของไอ้งาดำสีหน้าสวยมณีสลดประกายตาอันลุกวามก็อันตรธานไปเสียงของแกขณะที่ตอบออกมาเครือและเกือบไม่ล่วงพ้นออกจากลำคอจะให้ฉันตอบคุณว่าอย่างไรดี ความจริงนั้นฉันพูดไปก็เหมือนถมน้ำลายรดฟ้าแต่เพราะว่ายังเป็นปุถุชนฉันก็ย่อมคิดอย่างปุถุชนว่าในโลกนี้จะมีอะไรสูงสุดไปกว่าการที่จะมีชีวิตอยู่ใต้พระอาทิตย์และพระจันทร์ดวงนี้แม้ในการมีชีวิตนั้นจะหมายถึงการดับสูญของชีวิตอื่นที่เป็นการเลือกระหว่างชีวิตเดียวของสัตว์เดรัจฉานกับการดำรงอยู่ของชีวิตมนุษย์อีกมากมายหลายร้อยนักคุณคงจะบอกได้เองว่าฉันจะเลือกเอาชีวิตไหนข้าพเจ้าไม่มีทางจะตอบสวยมณีเลยในข้อนี้เรามองดูตากันอยู่ครู่หนึ่งอย่างเงียบๆและอย่างนักผจญชีวิตกับนักผจญชีวิตต่างคนต่างก็อ่านความรู้สึกของกันและกันออกข้าพเจ้าบอกว่า ครับผมคิดว่าผมเข้าใจถึงการที่ท่านลาสิกขาบทจากสมณเพศหันมาแสวงหาความสงบสุขรื่นรมในทางโลกอยู่ที่นี่เหมือนกัน สวยมณียิ้มละไมหัวเราะหึหึอยู่ในลำคอขณะที่ตอบว่า <laughs> ขอบใจ คุณไม่แต่เพียงเข้าใจดีในนิสัยสัตว์ที่คุณล่าเท่านั้นแต่เข้าใจซึ้งถึงธรรมชาติของมนุษย์ทั่วไปที่คุณติดต่ออีกด้วยประเดี๋ยวฉันจะให้ฟ้าห้าม เข้ามาหาคุณเพื่อจะให้ปรึกษาหารือกัน และเตรียมการเดินทางต่อไป ข้าพเจ้า ไม่มีอะไรจะต้องตัดเตรียมมากนอกจากขอปืนและย่ามกระสุนของเราที่ถูกยึดไว้ กับเสบียงอาหารเท่าที่จำเป็นเท่านั้น สวยมณี ฉันจะออกไปสั่งการทุกอย่างให้เดี๋ยวนี้ ขอให้คุณไปดีมาดีและกลับมาพร้อมกับไอ้งาดำ สวยมณีกลับออกไปสักครู่ฟ้าห้ามก็นำอาวุธคู่มือและสัมภาระในการเดินทางของเราที่เขายึดไว้มาให้ข้าพเจ้าและตาเกิ้ล ตรวจดูจนเป็นที่พอใจว่าอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้มีอะไรบุบสลายเลยแล้วจึงสอบถามถึงทำเลที่ไอ้งาดำอยู่และภูมิประเทศโดยทั่วๆไปที่เราจะต้องเดินทางจากปากคำที่ฟ้าห้ามเล่าระยะที่มันอยู่ห่างจากเราเวลานั้นอาจจะไม่กี่กิโลเมตรแต่ความทุรกันดารของภูมิประเทศทำให้เป็นการลำบากที่เราจะเข้าไปถึงแหล่งที่มันอยู่ได้ง่ายๆเหนือสิ่งอื่นใดความฉลาดของไอ้งาดำทำให้เป็นที่สงสัยเหลือเกินว่า เวลาเพียงสองสามวันจะไม่เป็นการเพียงพอในการเดินทางล่ามันในชีวิตของฉัน ฟ้าห้ามเล่าเท่าที่จำได้หลายคนเคยพยายามติดตามล่ามันมาแล้วนับไม่ถ้วนหลายคนเอาชีวิตไปทิ้งเสียในป่าเพราะไอ้งาดำหลายสิบชีวิตก็ด้วยโรคภัยไข้เจ็บและอันตรายร้อยแปดพัสอูเองก็เกือบจะกลายเป็นผีไปเพราะมัน ถึงกระนั้นสวยมณีก็ยังแน่ใจว่าไอ้งาดำไม่พ้นมือท่านไปได้ สวยมณีว่าคนไหนล้างไอ้เก คนนั้นจะล้างไอ้งาดำด้วยวิธีเดียวกันเราสนทนาหารือและร่วมกันคิดวางแผนกันอยู่จนดึกดื่นค่อนคืนที่จะเข้าไปถึงไอ้งาดำโดยเร็วที่สุดให้ได้ทุกคนรู้ว่าทุกชั่วโมงและนาทีที่เสียไปหมายถึงการเปิดโอกาสให้พระสอูและเหตุร้ายที่เป็นผลต่อเนื่องมาจากการกระทำของเขา ข้าพเจ้าเองไม่เคยรู้สึกหนักใจก่อนออกเดินทางล่าสัตว์ใหญ่ๆและดุร้ายใดๆเหมือนกับคราวนี้เพราะความสำเร็จหรือล้มเหลวของมัน มิได้หมายถึงความรับผิดชอบในชีวิตและการพิการของข้าพเจ้าคนเดียวหากชาวเขาชาวดอยในภาคนั้นโดยทั่วไป ไม่มีคืนใดในชีวิตที่ข้าพเจ้าจะนอนฝันร้ายและหลับไม่สนิทเหมือนอย่างคืนนั้นเดี๋ยวฝันเห็นภาพของสองไอ้เกตกจากหน้าผาแหลกละเอียดอยู่ข้างล่างเดี๋ยวฝันเห็นเมียวดีนางพญากะเหรี่ยงสาวเข้ามายืนชี้หน้าข้าพเจ้าด้วยความเกลี้ยกล่อมและโกรธแค้นเดี๋ยวก็ฝันเห็นภาพตนเองถูกบดขยี้อยู่ใต้ฝ่าเท้าของไอ้งาดำ ด้วยประการฉะนี้เอง ท่านใดที่ท้องฟ้าเริ่มสางและการเดินทางของข้าพเจ้าตาเกิ้ลและฟ้าห้ามเริ่มต้นข้าพเจ้าจึงอยู่ในสภาพโหลเหลเหมือนคนอดนอนมาสักสองสามคืนแทนที่จะนอนเต็มตื่นความคิดจิตใจสายและประสาทกระปรี้กระเปร่าแหลมคมและมั่นคงสำหรับเผชิญกับไอ้งาดำ